ผู้สูงอายุที่ไม่อยากปวดข้อต่อสะโพก ลุกนั่งง่าย เดินคล่อง ต้องหมั่นฝึกฝนข้อต่อสะโพกอยู่เสมอ
มาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ กดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอ็ก คนนี้คือแม่ผมเองครับ ปีนี้อายุ 68 ปีแล้ว ข้อต่อสะโพกนะครับ เป็นข้อต่อหลักของร่างกาย จะลุก จะนั่ง จะยืน จะเดิน แทบทุกกิจกรรมนะครับ ในแต่ละวันจำเป็นต้องใช้บริการข้อต่อสะโพก ผู้สูงอายุท่านไหนที่อยากจะแบบแม่ผม อยากได้แบบแม่ผม ลองฝึกทำตามได้นะครับ นี่ขนาดเขาเพิ่งออกกำลังกายมาแค่ประมาณ 2 ปีเองเดี๋ยวมาลองโดดให้ดูสิพอแล้วนะ <laughs> เพลินเพลินนะ มันต้องฝึกสม่ำเสมอ ครั้งแรกๆอ่ะทรมาน มันยากอ่ะมันฝืดแน่นอนอยู่แล้ว แต่มันจำเป็นไม่ต้องพูดมาก พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยเนาะนะอันเนี้ยผมเอามาให้ดูเพราะว่าบางทีอ่ะคือถ้าทำได้อ่ะก็ดีนะครับ สมมติใครที่ทำได้ อันนี้ดีเลยเยี่ยมเลย แต่ถ้าสมมติว่าทำไม่ได้ก็หาราวบันได หากำแพง หาอะไรที่มั่นคงอ่ะมาเป็นตัวจับไว้นะครับท่าแรกเนี่ยก็คือท่าแรกเดี๋ยวมานี่นะเดี๋ยวทำหุบขา สังเกตดูนะ เห็นดูข้อเท้านะครับ เราจะเหยียดนะ เหยียดขาตรง แล้วก็เปิดชี้ไปด้านข้างนะครับโทษนะ เดี๋ยวยกขาให้ดู เสร็จแล้วเข้ามา เสร็จแล้วก็หุบเข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลองทำให้ดูทำทีละข้างเริ่มจากขาเนี่ย ไม่ต้องยื่นก็ได้มาอย่างนี้มายืดตัวตรงยืดตัวตรงมาบิดขาออกข้างๆบิดเข้าบิดออก ตรงกลาง บิดเข้าอันหนึ่งรอบนะ ตรงกลาง บิดออก บิดเข้าสองนะพยายามไปเรื่อยๆมาไปเรื่อยๆสามพยายามควบคุมสี่พยายามเหยียดขาเหยียดขาไปมาดีมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาหกพยายามเหมือนบิดมั่ง บิดกลับเจ็ดไปเรื่อยๆปึ๊บแปดชุบเก้าที่หนึ่ง10สลับข้าง มาหันหน้านี่จะได้เขาจะได้เห็นจะได้เห็นขามาด้วยดูนะสังเกตนะเหยียดขามานะถ้าเราบิดปุ๊บนี่นะไม่ต้องรีบนะ เราต้องการจะบิดตรงนี้บิดข้อต่อนี้หนึ่งมาทำใหม่เอาใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ทำใหม่ชึบชึบหนึ่งมาสองสวยสามดี 4ให้มันรู้สึกขยับตรงนี้ ดี 6ไป เห็นไหมปึ๊บ7สวย8นิดนึง9ชึบ10เป็นไงบ้างรู้สึกยังไง อึดอัด
ฝืด
ฝืดนะข้อต่อมันก็ต้องขยับต้องบริหาร
ฝืด
ท่าต่อมา ทำให้มาดูกันมาลุกกัน ท่าต่อมาก็คือ อันดีเดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ยกขึ้นมานะให้ดูด้านข้างนะแล้วก็เปิดออกให้ได้มากที่สุด นะเสร็จแล้วก็กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ลงอันไม่ลงก็ได้ต่อเลยดีกว่าต่อเลยดีกว่า นี่นะ หรือถ้าใครไม่ไหวจะเฮ้ยไม่ไหวพักก็ได้นะครับแต่อันนี้สำหรับแม่ผมให้เขาต่อเนื่องแต่ถ้าสมมติใครแบบเก่งแล้วอยากจะยืนแล้วก็ทำโดยที่ไม่ต้องจับอย่างเงี้ย ก็ได้อันนี้คือ advance ละเดี๋ยวมาทำ ทีละข้างนะ มายกขามายกนะยกขาขึ้นมานะ
ยก แล้วก็เปิดออก
เปิดมารู้สึกไหมให้มันตึกให้มันนี้นะ
โอ้ยมันไม่ไหวโอ้ยมันได้นิดเดียวเปิดได้นิดเดียว
นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่อย่างนี้เดี๋ยวมา อันนี้ซ้อมก่อน
เปิดได้นิดเดียว
เอาจริงอันนี้เอาจริงละยืดอกยืดอกยืดอกอ้าวฮึบ
เปิดได้นิดเดียว
ไม่เป็นไรก็ตามนั้นแหละ1ไปต่อไหม2สวยไป3พยายามไป4พยายามไปอึ๊บ5พยายามไปอึ๊บ
เปิดได้นิดเดียว
6 เลยไปต่อไปต่อ
โอ้ย
7นี่รู้สึกอึดอัดไหมเนี่ยตรงนี้
ฝืด
8ไปต่อ9ไปต่อ เปิดหน่อยได้ไหม
โอ้ย
ตึงไหมตึงไหม10สลับขา ไปต่อมา นี่1ไปชุบ2ไป3ไปไปเรื่อยๆ4 5ไปอึ๊บ6 7 8 9อีกทีหนึ่ง อึ๊บกว้างๆได้ไหม10เป็นไงบ้าง
ฝืดมากเลย
โอเคท่าต่อมานะไม้หลบก่อนหลบนิดนึง ท่าต่อมานะดูตำแหน่งขานะตำแหน่งขานะครับ เนี่ย ให้งอขางอขาขึ้นมาแต่อย่างนี้นะ ให้พยายามขาสองข้างเนี่ยมันเสมอกัน เสร็จแล้วเปิดออกมาข้างๆนะแล้วก็บิดออกหุบเข้า1บิดออกหุบเข้า2อันเนี้ยต้องจับเลย พอเริ่มยากแล้วนะครับมันจะรู้สึกปวดทรมานไปหมดนะ ให้มาลองทำดูก่อน อาจจะงงๆเดี๋ยวดูตัวอย่างอาจจะงงๆเพราะว่าทำให้ดูดีกว่าพูดมากไปก็ <laughs> นะนี่นะ เห็นนะนี่นะครับ ขานี่นะ นี่นะ เสร็จแล้วปุ๊บเปิดออกมานะเสร็จแล้วบิดออกนะ ตึงไหมตึงไหม
ตึง
หุบเข้ามา เห็นไหมงงไหม เปิดออกเนี่ย แล้วก็หุบเข้างงไหม งงไหม เนี่ย
ไม่งงแต่มันทำ
แต่มันทำยากเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ อ่ะลองมาลองทำดูพยายามทำเองนะทำเองนะ ชึบ บิดเปิดออกปึ๊บเราหุบเข้าหนึ่ง เปิดออก หุบเข้าสองเปิดออก สาม
เปิดได้นิดเดียว
นี่ หุบเข้ามา
เปิดได้นิดเดียว
สี่อึ๊บ ทำเองทำเองห้า หก ไป เจ็ดไม่ต้องรีบดิมะ ไม่ต้องรีบเราต้องการฝึกมัน มา แปด เก้านี่ยากนะเริ่มยากขึ้นมาละ10เป็นไงบ้าง
ฝืด
เป็นไงบ้าง สลับขา นี่นะ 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 นี่นะดูตำแหน่งนะ เสร็จแล้วนะพยายามยกขึ้นมาหน่อยนะแล้วเปิด หุบ เปิดทรมานไหม หุบแล้วนะพร้อมแล้วทำเอง ปึ๊บ
เปิด หุบ
เนี่ยเปิดออกมาหนึ่ง หนึ่งไป สอง สอง สามสาม สี
เปิด่ได้นิดเดียว
สี่ไปฝึกไป6 6 7 7 8 8สวย9 9 10 10ขยับขาหน่อย
เปิดได้นิดเดียว
ขยับขาหน่อย เป็นไงบ้าง
เปิดได้นิดเดียว
รู้สึกเป็นไง
ฝืดนะ
รู้สึกเป็นไง
ฝืด
ท่าสุดท้ายยากสุด ท่าสุดท้ายมาลงกัน ท่าสุดท้ายนะเมื่อกี้เรา อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้เราต้องชิปไปข้างหลังละ ให้หน้าขา ฝั่งนี้ฝั่งที่เรายกขึ้นมาเนี่ย มันถอยไปหลังเสร็จแล้วเปิดออก อุบเข้า เปิดออก อุบเข้า เปิดออก อุบเข้า ยากละอันนี้ยากที่สุด
ยังไงนะ
มาลองทำดู จับก่อนจับแน่ๆนะ ชุบ นี่นะอันนี้คืองี้ใช่ไหม แล้วเราพอเราขยับไปข้างหลังนี่ยากไหม เสร็จแล้วเปิดออก หุบเข้า งงไหม นี่แหละยากตรงนี้แหละ
ไม่งงเลยมันยาก
ใช่มันยากนี่แหละเดี๋ยวลองทำเองนะพยายามฝึกนะ มันยากอยู่แล้วแต่มาต้องฝึกเองเพราะว่ามันจะได้ออกแรงฮึบชิกไปข้างหลังจับไว้จับไว้จับไว้แน่น จับไว้แน่นอึ๊บ เปิด หุบหนึ่ง เปิด หุบสองพยายามไปด้านหลังดิ ไปหุบเปิด อึ๊บ ทำไปพร้อมกันอึ๊บ สาม อึ๊บ สี่งอเข่าหน่อยก็ได้ไหมจะได้ทรงตัวได้ฮึบ ห้า อึ๊บ หก อึ๊บ เจ็ดอึดอัดไหม ไปต่อ แปดไปข้างหลังหน่อย <laughs> จับไว้แน่นๆอึ๊บอีกนิดนึง เก้า อึ๊บ 10สลับขา
ยาก
ขยับขาหน่อยย่ำขาหน่อยย่ำขาหน่อยทรมานไหม มันจะรู้สึกเหมือนแบบ นี่นะไปข้างหลังฮะ
มันยาก
อืด อืด อืดเห็นไหม
ท่านี้ยาก
ยากที่สุด เอานะ ชึบสวย บิดเข้าไปเปิดออก อุบเข้าหนึ่งไปข้างหลังเลยไปข้างหลังเลย
มันจะบอก
ใช่ไป สองดี ชึบ สาม ชึบ สี่ไป ชึบ ห้า ชึบ หกไปต่อมา เจ็ด แปดดี เก้าอีกทีหนึ่ง 10เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างอันหนึ่งเผื่อจะได้ไม่กันงงเนาะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งก็คือพอไปงี้ จับไว้อ่ะพยุงไว้เนี่ยจับไว้แน่นๆจะได้กันล้มอ้าวเปิดออก หุบเข้า เปิดออก หุบเข้าเปิดออก หุบเข้ามันจะรู้สึก ขยับอยู่ตรงเนี้ย ขยับจากข้อต่อสะโพก นะครับนี่คือตัวอย่างว่า ไม่ perfect นะครับมันแค่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ตัวอย่างของความ
ครั้งแรกสุดเขาไม่ได้อย่างนี้นะเขาก็ต้องค่อยๆเขาเรียกว่าไปตาม ดีขึ้นไปเรื่อยๆฝึกสม่ำเสมออะไรที่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับเปรียบเทียบกับตัวเอง อ่ะโอเค
เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ จะทำให้ลุกนั่งเดินเหินได้คล่องแคล่วขึ้น แล้วก็กันหกล้มได้ด้วยค่ะ